สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้สวนพอเพียงยายพันธุ์กับสิพาเพื่อนๆนะคะ มาเพาะบักพริกค่ะเพื่อนๆ โดยที่ใส่เนี่ยค่ะ บักพริกสด ค่ะบ่แม่นบักพริกแห้งบักพริกสดเนี่ยความชุ่มชื้นในเม็ดเขาจะยังมีอยู่อะค่ะ มันก็เลยจะเกิดง่าย ก็บักพริกแห้งนะคะ เลือกเอาเลยค่ะ ว่าอยากกินพันธุ์หยังมื้อนี้กันสวนยายพันธุ์ก็สิใส่บักพริกขี้หนูสวนนะคะก็เลยสิมาเพาะกันสำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการเพาะนอกจากมีบักพริกแล้วค่ะเพื่อนๆก็สิมีดินค่ะ ดินปลูกค่ะ ดินปลูกสวนยายพันธุ์นี่ก็สิใส่ดินถุงที่เขาปลูกกันนะคะแล้วก็มาผสมกับปุ๋ยคอกแล้วก็อันดินธรรมดาเฮานะคะ เพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะคะ หลังจากนั้นก็สีมาใส่กระถางค่ะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆมีแก้ว อันน้ำหวานนะคะที่เฮากินน้ำหวานแล้วก็สามารถที่จะใส่ได้คือกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เอา ไอ้ ดินใส่กระถางค่ะ เพื่อนๆ ดินใส่กระถางเสร็จแล้วนะคะ กะ นี่ค่ะ หน่วยบักพริกค่ะเพื่อนๆ อยากได้พันธุ์ใดนะคะ ก็เลือกเอาเลยนะคะ ค่อยๆกรีด ค่อยๆกรีดอย่าให้มันถึกเม็ดเขาค่ะเพื่อนๆ นี่อ่ะคมจักหน่อยก็ระวังมือเจ้าของเอา หลังจากนั้นก็ ใส่เลยค่ะเพื่อนๆ อยากกินพันธุ์ใดเอามาเพาะเลยค่ะง่ายๆค่ะเพื่อนๆบ่ต้องใส่อุปกรณ์อีหยังมากมายบ่ต้องใส่เวลา หลาย บักเขือก็ได้ค่ะเพื่อนๆเฮ็ดแบบนี้ก็ได้นะคะ บักเขือเทศนะคะ บักพริกนี่ก็สิใส่เวลาหลังจากที่เฮาลงกระถางไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สิใส่เวลาประมาณ10มื้อค่ะ ประมาณ10มื้อเขาก็สิออกมาเขาก็สิโผล่ ออกมาแล้วนะคะนี่ค่ะ จะบ่ได้ต้องเสียเวลาเพราะว่าเม็ดแห้งเฮานะคะ มันต้องเอามา ไปตากมันบ่คะตากแล้วค่อยมา เฮ็ด ตากแล้วก็ค่อยมาเพาะเฮ็ดให้ไอ้ มัน เสียเวลาไปอีกนะคะ อันนี้ก็ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ อันนี้เนาะเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ที่เขาใส่ลงไปแล้วนี่ค่ะ เกลี่ยเม็ดนิดนึงให้มันห่างกันค่ะ นี่ค่ะ เกลี่ยแล้วก็ ถมเลยค่ะเพื่อนๆสิเอาดินอยู่ในนี่หรือเอาดินมาโรยหนาเขาก็ได้ หรือสิเคี่ยถมเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไป รดน้ำตั้งไว้ในที่ ร่ม หรือสีมีแสงแดดสีมีแสงหน่อยๆอะค่ะเพื่อนๆสักประมาณ5 ถึง 10มื้อเขาก็จะเริ่มงอกมาแล้วนะคะ นะคะพอเขางอกมาเขาก็จะค่อยเอามาแยกนะคะ แยกลงถุงลงกระถางก็ได้ค่ะถ้ามันหลายเกินไปค่ะเพื่อนๆลองดูอีกสักกระถางนะคะ กระถางนี้เสร็จแล้ว จ้ะ กระถางต่อไปค่ะก็เฮ็ดเหมือนกันค่ะ เอาดินมา ใส่ลงไปเลยค่ะ เลือกบักพริกมาค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆอยากกินอันบักพริกอีหยังก็เลือกมาเลยค่ะ อาทิตย์ที่แล้วก็เฮ็ดค่ะเพื่อนๆแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ นี่จ้ะ ง่ายๆค่ะ บ่ต้องไปซื้อบักพริกนำร้านที่ขายเป็นถุงค่ะ ซื้อหน่วยมากินบ่เบิดก็เอามา ปลูกได้ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่อัน5 ถึง 10 มื้อแล้วเนี่ยค่ะเขาก็สิงอกขึ้นมาค่ะเพื่อนๆบักพริกนี่ใช้เวลาในการปลูกกว่าจะเป็นหน่วยเนี่ยประมาณเดือนครึ่ง2 เดือนค่ะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเกลี่ยค่ะ เกลี่ยเวลาเขาเกิดมา เขาก็จะคอยถอนไปนะคะนี่เอาดินก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เอาดินมาถม นะคะ จ้ะ เอาไปรดน้ำตั้งไว้ค่ะแค่นี้เองจ้ะ หลังจากที่เฮาเพาะบักพริกนะคะโดยใส่เม็ดสดนะคะจากหน่วยบักพริกเพาะลงในกระถางแล้วก็มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะว่า เกิดบ่นะคะนี่เห็นบ่คะ เกิดดีอยู่ค่ะเพื่อนๆจ้ะ นี่จ้า นี่เกิดดี บ่ต้องใส่เวลาโดนพร้อมจ้าเพื่อนๆพอจากเม็ดสดเพราะว่าเขาจะมีความชุ่มชื้นเนาะแล้วก็ อันลงในดินรดน้ำเขาก็จะเกิด เจริญเติบโตงอกงามขึ้นมาได้แต่ถ้าใส่บักพริกแห้งเนี่ยจ้ะเพื่อนๆบักพริกแห้งเนาะเขาก็จะต้องเอา น้ำซึมเข้าไปในตัวเม็ดของเขานะคะกว่าที่จะอันงอกออกมาก็ใส่เวลาโดนก็กันนะจ๊ะ นี่มาเบิ้งค่ะเพื่อนๆ อันนี้บักพริกขี้หนูจ้ะเพื่อนๆอันนี้เพาะมาได้2 อาทิตย์จ้ะเต็มกระบะเลยเต็มกระถางเลยจ้ะเพื่อนๆเริ่มมีใบแผ่ออกมาแล้วเพื่อนๆจ้ะแหย่เต็มกระถางเลย อันนี้2 อาทิตย์เด้อจ้ะใบของเม็ดพริกขี้หนูนี่เขาก็จะออกอัน ขาวๆแน่นะคะขาวๆก็บักพริกอันธรรมดาบักพริกตำบักหุ่งนะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้ นี่มานี่จ้าเพื่อนๆกระถางใกล้ๆกันก็เกิดดีจ้าอันนี้กับบักพริกขี้หนูคือกันจ้าเพื่อนๆ บักพริกขี้หนูจ้า บางอันก็ยังในบ่หลุดออกจากไอ้ใบเลยจ้ะ นี่2 อาทิตย์ จ้ะ อันนี้ประมาณ10 กว่ามื้อจ้ะเพื่อนๆนี่กระถางนี่ประมาณ10 กว่ามื้อนี่ นี่ค่ะ นี่จะเห็นว่าตรงกลางนะคะเขาจะมีอันเม็ดยังโผล่ยังเกิดขึ้นมาบ่หมดจ้ะ นี่ อันนี้เม็ดพริกขี้หนูกระถางของพริกขี้หนู นี่มาเบิ่งกระถางอื่นๆจ้า อันนี้น่าสิเป็นพริกจินดาจ้าเพื่อนๆซื้อมาตำบักฮุ่งแล้วบัดนี้กินบ่เบิด ก็เลยลองเอามาเพาะใส่กระถางเบิง กระถางนี่ใส่เม็ดบักพริกสักประมาณสองหน่วยบักพริกหน่อยสองบักพริกไอ้ตำบักฮุ่ง2 หน่วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เขาสิหน่วยยาวเนาะแล้วเขาก็ มีเม็ดหลาย นี่จ้ะ ประมาณ2 อาทิตย์เด้อตัวนี้ค่ะ2 อาทิตย์ เห็นบ่จ้ะ อันเพิ่นอยู่นำกันหลายต้นเพิ่นก็สิแหย่กันแล้วก็ยืดหาแสงเฮ็ดให้ต้นเพิ่นเนี่ยค่ะ สูงยาว เดี๋ยวเฮาก็สิได้มาแยกลงกระถาง แยกลงไอ้ ถาดหลุม เพื่อให้เพิ่น มีสารอาหารดูดซึมสารอาหารได้หลายก็อยู่ในแหย่อยู่ในกระถางแล้วหลังจากนั้นก็ พอประมาณเดือนหนึ่งเขาก็สิคอยเอาไปลงแปลงจ้ะเขาก็สิเติบโตแล้วก็สิแข็งแรงพอที่จะลงแปลงได้แล้วจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะอันนี้กับพริกจินดาคือกัน2 อาทิตย์จ้ะเพื่อนๆ ถ้ากระถางใดที่เขาบ่หลายเพื่อนๆที่เขาไอ้เม็ดไอ้หรือว่าต้นที่เขาใส่ ต้นที่เขาเกิดมานะคะบ่หลายเขาก็สิไอ้มี ใบเลี้ยงนี่ใบเลี้ยงแล้วก็ใบแทะเขาก็สิใหญ่กว่าหมู่ เพราะว่าเขาได้สารอาหารอย่างเต็มที่เนาะจ้ะเพื่อนๆอ่ะ อันนี้นะจ้าอันนี้บักพริกตำแจ่วจ้าเพื่อนๆนี่พริกตำแจ่วต้นใหญ่บ่จ้า นี่อันนี้ประมาณสัก2 อาทิตย์กว่าๆจ้ะเพื่อนๆ2 อาทิตย์สิเข้า3 อาทิตย์แล้วจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะเขาก็สิมีใบเลี้ยง นะคะ คู่หนึ่งแล้วก็สิมีใบแท้นี่ประมาณ2 คู่จ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็สิเอาลงแยกลงเลยพอแยกลงเลย ถาดหลุมแล้วจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ มาตามมาจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ บักพริกจ้า นี่ ใส่บักพริกในการปลูกในกระถางเนี่ยจ้าประมาณกระถางหนึ่งนี่ใส่2-3 หน่วยจ้าเพื่อนๆเหลือกินเขาก็เอาลงมาปลูกในกระถางมันก็เกิดง่ายบ่ต้องดูแลอย่างยากได้ล่ะเพื่อนๆก็แกะในลงแล้วก็เอา น้ำหดเสาแรงซ้ำนั่นก็เกิดแล้วจ้ะ บ่ต้องซื้อบ่ต้องไปซื้อซอง เคยซื้อเป็นซองมาลางอันก็เกิดลางอันก็บ่เกิดซองละ10 บาท20 บาท จ้ะมันเปลืองเนาะเงิน10 บาทไปซื้อบักพริกมาแล้วก็เอามาใส่กระถางเทื่อละหน่วยสองหน่วยจ้ะเพื่อนๆได้หลายกว่ากันเลย จ้ะ นี่นอกจากอันบักพริกแล้ว ก็ลองเอามะเขือเทศ มะเขือเทศนี่จ้ะเพื่อนๆที่เขาซื้อมาตำบักหุ่งนี่แหละกินบ่เบิดกะย่านมันเน่าเนาะก็เลยลองเอามาอันเพาะใส่กระถางเบิ่งเกิดค่ะงาม เกิดงามจ้ะ อันนี้ บักเขือจ้ะเพื่อนๆบักเขืออันนี้ใส่เม็ดแห้งเพาะจ้ะเพื่อนๆเอาเม็ดตอนที่เฮาเพาะน่ะเอาอันเม็ดลงไปหลายอยู่เด้จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าตอนเกิดมันเกิดขึ้นมาซ้ำนี่เกิดก็บ่ค่อยดีปานใด นี่อันนี้กับบักเขือคือกันจ้ะเพื่อนๆใส่เม็ดแห้งปลูกก็ บ่ค่อยเกิดดีปานใดจ้ะ แล้วก็กินบ่เบิดเพื่อนๆกินบ่เบิดเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะนำมาฝากเพื่อนๆใน มื้อนี้จ้ะ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายพันธุ์เด้อจ้าเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปดีๆน่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปจ้าสำหรับมื้อนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ